โอเค คราวนี้ดีกว่า คุณฟอนแมน อ้าว ฟอนแมน เก่ง ทำให้เพื่อนพระเอกตายกระทืบเลย นี่กระทืบเลยกาดออกไปออกไปออกไป ออกไป ไม่ต้อง โอ้โห โหนั่งดูทีวีอ่ะ เห็นโทรศัพท์ ตอบโทรศัพท์ถ้าโอ้มันเดินช้ามากเลย ถ้าตอบเลย สวัสดีคุณใครเออไม่ใช่ ไม่เจอคุณใครไม่ได้เสียงคนเนี่ย อะไรอ่ะ น้องยัง ถามว่าเงินอะไรไม่รู้ เล่นเกมได้ไหมเนี่ยคอมมันนั่งไม่ได้ด้วยถ้างั้นยืนเล่นกันแหละ นี่คลิกเลยโอ้โหมันเล่นไม่ได้แหละเล่นแต่เกมงูมั้ง ยอมใช่ อะไร เป็นเรื่องที่สำคัญทำความสะอาดและทำธุรกิจบางอย่าง Pick a house remember อย่าลืมโทรศัพท์ของคุณมาด้วย โอเค เอาล่ะ โอเค ฉันจะรออะไรก็ไม่รู้ ไม่รู้ ไอ้ทำไมนั่งเนี่ย วันที่1นะครับ โอ้ no โอ้
Hi.
นี่มัน Squid Game เลย เดินเดินเดินดิเดิน มันไม่ได้ด้วยนะครับ โหแล้วเอารถอะไรมาเนี่ยไม่ใช่รถเหมือนใน Squid Game เหรอ รถอะไรจำไม่ได้มันเป็นรถยาวๆอ่ะ ที่กี่คนเข้าไป ฮะทำงานบนเรือ มันอยู่บนเกาะไม่ใช่เหรอ มันต้องอยู่บนเกาะดิ โอ้โห โอ้โห โอ้ฟันแมนสวัสดีครับโอ้โหคนน่าหล่อจังเลย คนชอบคำคนนะยาหัวหน้าบันดีโอ้โห กินแล้วเปิดขึ้นมาฮะอันนี้เครื่องบินของมึงเหรอ เครื่องบิน นี่ จัดเกมโชว์ที่นี่โอ้โหเกมโชว์แล้วดูเกมโชว์ เอ้าไปมีปืนนั้นด้วยอะ อะไรอะ อ่านไม่ออกหลุมศพโอ้โห ไปดูสามทางด้านซ้ายประตูสามทางด้านซ้าย 1 2 3ไปนี่ในห้องของคุณได้เปลี่ยนเสื้อผ้า นะครับไปเลยโอ้โห เขากำลังโอ้โห ที่นอนเหมือนใน Squid Game เลยไอ้ติดบั๊กด้วยโอเค แล้วมันไม่มีวิ่งด้วยนะ ให้แบบเหงาๆเลย คุยกับ Squid Game คุณวันแมนเฮ้แล้วล่ะอะไรเฮ้เฮ้แล้วล่ะ งานของคุณคือ your job งานของคุณเรียบร้อยไปในเกมโชว์นะครับอ่านพวกเขาผู้ใช้ต่อไป ศพใช่ไหมทำให้เขาถูกยิงอ่ะ จากนั้นห้องครัว อบคุกกี้เพื่อเหลือเพื่อแข่งขัน นี้ไม่ใช่นะ อ้าว แล้วประตูไหนล่ะ โอ้นี่เอานี่ เฮ้ยประตูมันปิดนี่หว่าเปิดเปิดเปิด สำนักงานของเกม โหแล้วเดินอะไรเนี่ยโอ้โหคุณ วันแมนทำไม่ดีเลย ต้องว่าแก่มากกว่าไอ้แก่ผู้สร้างเกม นี่มันตรงนี้เปิดไปเลยหัวปืนกาดทั้งหล่นใช่เนี่ย สถานการณ์เกมที่หนึ่ง ว้าว โอ้โห เกมกระจก เฮ้ยเดี๋ยวแล้วด็อกซูอยู่ไหนอะด็อกซูกับป้าฮันมินยออะ เอา แล้วไม่เล่นอะไรอะ17เหรอ 17เอา โหป้าฮันมินยอ เสร็จแล้วอะไรต่ออุ้ยอะไรกากอะไรอะ กระโดดทุกคน ทำความสะอาดร่างกาย ซังอูผักคนสุดท้ายอะ อ้าว เดี๋ยวสิ เอ้ยจะไปเลย
Hello.
เสร็จแล้วสถานการณ์แรก อ๋อ คุณเห็นผ่านจากกล้องอะไรอะกล้องวงจรปิดเหรอ โอ้โหคุณล้ำสมัยมากนี่กล้องวงจรปิดด้วย อย่าลืมคุกกี้ นี่ไงข้างหลังคุณหัวหน้าเนี่ยอ้าวเจ๊อันนี้ด้วย ไปที่สถานการณ์ของเกมสถานการณ์ที่2ใช่ไหม เขียนเอานี่ไงจริงด้วย ปิด เกมกระจก โอ้โห แล้วมัน อะไรเนี่ย ไม่เกี่ยวกันเลย โอเคอันสุดท้ายแล้วทำความสะอาดร่างกาย เสร็จแล้วโอเค ไม่ได้สถานการณ์ของเกม ตัวนี้โอเค สถานการณ์ที่3คือเกมอะไร ว่าเกม A E I O U อ้าวเกมแกะน้ำตาลนี่หว่า อ้าว เฮ้ย เบื่อคุยกับไอ้ฟอนเมนแล้วเนี่ย เบื่อคุยกับไอ้ฟอนแมนไอ้ฟอนแมนรีบคุยดิ เมื่อย ลงฆ่าตัวตายไปถึงอะไรโอ้โห เข้าศพ คือ เข้าศพ หลุมศพ ห้องหลุมศพ เข้าไปสิมีอะไรข้างใน โอ้โห ไม่เหมือนในเกมเลย แต่เริ่ม เฮ้ยอะไรอ่ะ ถูกเหรอ อ๋อจดจำไฟทางเผา จดจำอ๋อให้จำแล้วก็ใส่แล้วก็กดตรงนี้ อันนี้ได้ อันนี้ไม่ได้ อันนี้ได้ ได้ อันนี้ก็ได้ มันก็ โอเคนะ อะไรอ่ะ เข้ามุมก่อน จุดจางไฟเตาเผา โซนนั้นไม่ได้โอเค สองอันนั้นไม่ได้โอเค อ่ะใส่ปึ้งใส่ปึ้งแล้วก็ใส่ โอเค ตั้งค่าแคสเกตที่ถูกต้องไอ้ไม่ใช่ที่ถูกแล้ว ปึ๊บ กำลังเริ่ม จับไฟเตาเผา อันนั้นไออันที่สี่ไม่ได้ไอ1 5 3 5 4ไม่ได้โอเค โอเค น่าถูกนะ และกล่องก็ไม่ลดด้วยนะ ผิดหนึ่งครั้งเหรอ คือไงไม่รู้เข้ามุมก่อน คนโทษอ่ะเวรกรรมกดไม่ได้เลย มันจบลงแล้ว ห้องครัว ห้องครัวตอนนี้นี่ไงห้องครัว คือฟอนต์แมนมองไม่เห็นเลย เฮ้ย เบเกอรี่6แป้ง เบเกอรี่ แล้ว รอ รอ บ็อกกี้ เบเกอรี่5กี้อ่ะ รอ เข้ามาได้ยินเฉยเลย เฮ้ย เอา อะไร ไฟต่อ อะไรอ่ะ โอเคในคืนนี้ขอลาไปก่อนบ๊ายบาย